ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับผม วันนี้แอดนิวนะฮะ จะมาทำหน้าที่รีวิวหูฟังตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือ HP แปดสามหนึ่ง นะฮะ ตัว Electra นี้นะครับผม เป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง นะ ตัวนี้รูปทรงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันอีกที เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ย จัดอยู่ในซีรีส์ของเราคือ e-sport นะครับผม ตัวนี้มี warranty ให้ สอง ปี ใช่แล้ว แล้วตัวเนี้ยยังเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับผม แต่ไม่ใช่ Full อาร์ จี บี นะ เป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งรอบตัว cap หูฟังเลย แล้วก็มีไฟตรงโลโก้ด้วยนะครับผม เป็น rainbow แบบ อาร์ จี บี นะครับผม จะวิ่งรอบ cap หูฟังเลย แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ย Ultra Lightweight ตรงนี้ก็คือหูฟังตัวนี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากเลยนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของหูฟังเนี่ยออกแบบมาเป็นวงรี เพื่อที่จะรองรับสรีระกับศีรษะของทุกท่านได้อย่างดีเลยนะครับผม จะไม่มีรีโมทมาให้นะ จะเป็น volume control อยู่ด้านหลัง cap หูฟังนะครับผม พอร์ตเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยถ้า Plug and Play เลยอ่ะ หูฟังจะเป็น สองจุดหนึ่ง นะฮะ จะยังไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ถ้าอยากจะใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง ให้เต็มระบบ แอดแนะนำว่าให้ไปโหลดซอฟต์แวร์ของเรามานะครับ แล้วเข้าไปติ๊กเปิด เจ็ดจุดหนึ่ง ในซอฟต์แวร์ ท่านก็จะใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ และในโปรแกรมของเรานะฮะ ก็จะมีลูกเล่นให้ใช้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Magic Voice หรือปรับ เจ็ดจุดหนึ่ง หรือปรับคลื่นเสียงโทนต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ครับผม อ่า ตัวนี้เนี่ยมีความยาวสายอยู่ที่ สองจุดสอง เมตร หรือ สองเมตรยี่สิบ นะครับผม แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เนี่ยรายละเอียดคร่าวๆ หลังกล่องก็จะมีประมาณนี้เลย ถ้าอยากรู้ว่าสินค้าเรามีคุณภาพดียังไง ต้องซื้อไปลองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องอีกทีนึง เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะ insert กันอีกทีนึงว่ารูปร่างสินค้าหน้าตาสินค้าเป็นยังไง ไปดูกันฮะ ก็เป็นหน้าตาเต็มๆของเจ้าตัว HP แปดสามหนึ่ง นะครับ Electra หน้ากล่องคร่าวๆเขาก็จะประมาณนี้นะฮะ ย้ำอีกทีนะครับ อยู่ในซีรีส์ e-sport นะ warranty ให้ สอง ปี แล้วก็เก็บกล่องไว้ด้วยนะครับผม เวลาซื้อไปแล้วเผื่อมีปัญหานะ เอามาเคลมกับพวกแอดได้ แล้วตัวนี้ก็เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับผม น้ำหนักเบา แล้วก็มีปุ่ม volume นะครับ ให้ปรับอยู่ด้านหลังนะ แล้วตัวนี้พอเชื่อมต่อก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับผม ตัวนี้เป็น Rainbow อาร์ จี บี นะครับ ไฟก็จะวิ่งรอบ cap นี้เลย แล้วก็วิ่งรอบโลโก้ด้วย อ่า หน้าตาหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ด้านหลังกล่อง ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับผม หูฟังตัวนี้แอดย้ำอีกทีนะว่าถ้า Plug and Play เลยเนี่ย มันจะเป็น สองจุดหนึ่ง นะ จะยังไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ถ้าอยากจะใช้ เจ็ดจุดหนึ่ง แอดบอกเลยว่าต้องไปโหลดซอฟต์แวร์มาก่อนนะ แล้วก็ไปติ๊กเปิดข้างในซอฟต์แวร์นะ ถึงจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ให้ นะครับผม เดี๋ยวเรามา unbox กันว่า เจ้าตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตาของเขา ดีไซน์จะเป็น วงรีนะครับผม ไว้รับกับสรีระของหัวนะฮะ พอร์ตเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เลย นะครับ ตัวนี้จะไม่มีรีโมทมาให้นะ จะเป็นการปรับ volume ตรงด้านหลังนะครับ ข้างซ้าย ตัวไมค์เป็นไมค์แบบ fix ปรับองศาได้นะครับผม มีฟองน้ำหุ้มยางมาให้ แล้วก็ ที่คาดหัวยืดได้นะครับ อ่า หลายคนสงสัยว่าด้านบนตรงนี้คืออะไร ตรงกลมๆที่เป็นยางเนี่ย คือท่อร้อยสายนะฮะ สองข้าง เห็นไหม อ่า จะเป็นท่อยางนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นดีไซน์เพื่อให้มารับกับตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็ก ที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวหูฟังนะฮะ เพิ่มความแข็งแรงด้วย ตัวนี้จะไม่สามารถปรับบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ คือจะบิดได้นิดหน่อยตามสรีระของตัวหูฟังเขา อ่า แล้วก็เห็นไหมเอ่ย ด้านในจะมีสกรีนโลโก้ Signo E-Sport ด้วย ด้านบนก็มีเขียนคำว่า Signo เหมือนกัน อ่า เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวแอดเปิดไฟให้ดูนะว่า ไฟของเจ้าตัวเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง อืม อ่า นี่ มีสกรีนบอกด้วย ด้านขวา ด้านซ้าย เห็นไหมเอ่ย ได้ใส่ไม่ผิดกัน อ่า แล้วตัวเนี้ย เป็นสายแบบสายยางนะครับผม สายยางที่มีความยาว สองจุดสอง เมตร หรือ สองเมตรยี่สิบ นั่นเอง นะฮะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับผม อ่า จะค่อนข้างทนทานและใช้งานได้นาน ครับผม เป็น ไฟของเจ้า ELECTRA หรือ HP-831 ของเรานะฮะ ไฟก็จะเป็น Rainbow อาร์ จี บี วิ่งรอบแคปเลย เห็นไหมเอ่ย ตรงโลโก้ก็จะมีไฟด้วยเช่นกัน ทั้งสองด้านเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วหูฟังตัวเนี้ย ฟองน้ำเนี่ย ทางพวกแอดเนี่ยได้ไป research มา เนี่ยดูดิเห็นไหมฟองน้ำมันหนานุ่มเลยเห็นเปล่า ใส่นานๆแล้วเนี่ยแอดรับรองเลยนะว่าไม่มีปวดหูแน่นอน ไม่ปวดหัวด้วย ตัวเนี้ยทำมาค่อนข้างกระชับกับสรีระศีรษะเลย แล้วก็ ดีไซน์เห็นไหม มันจะครอบใบหูได้พอดีเลย อ่า แล้วเดี๋ยวแอดจะไป test ตัวไมค์ให้ฟังนะว่าไมค์เขาเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องโปรแกรมเขากันว่าหน้าตาเป็นไงและใช้งานเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
มาดูกันนะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตาเริ่มต้นของโปรแกรมหูฟังตัวนี้นะครับผม อ่า เริ่มมาก็อยู่หน้านี้เลย ที่ได้ยินกันอยู่เนี่ย คือเสียงของ เอช พี แปดสามหนึ่ง Electra นะครับผม เป็นเสียงไมค์ของเจ้าตัวนี้ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ตัวโปรแกรมก็หน้าตาประมาณนี้ ตัวเนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยคือ volume ที่เกี่ยวกับ Windows นะ ที่เชื่อมต่อกับ Windows เลย เป็นอันเดียวกัน อ่า สามารถปรับขึ้นลงได้ ตัว Windows ก็จะปรับเหมือนกันนะฮะ ส่วนอันเนี้ย สองอันเนี้ยคือเป็นการปรับหูฟังซ้ายและขวานะครับ เป็น volume ด้านซ้ายและด้านขวา แต่แอดแนะนำว่าให้ล็อกมันไว้นะ ปรับแค่อันนี้อันเดียวพอ นะครับผม หลายคนสงสัยนะ ยังมีคนสงสัยกันอยู่นะว่า เจ้าหน้าตาโปรแกรมแบบเนี้ย มันไปเปลี่ยนหน้าตรงไหน เปลี่ยนโหมดตรงไหน จริงๆแล้วอ่ะ อยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหม อ่า เราก็คลิกขวานะครับ มันก็จะขึ้นมา นี่เลย ตัวควบคุมระดับเสียงก็คือหน้าแรกที่แอดเปิดไป อ่า อัตราตัวอย่างนะครับผม ก็จะเป็นคลื่นความถี่เสียงนะฮะ แอดแนะนำว่าเป็น สี่สิบแปด นะ เพราะว่ามันจะได้เสียงที่ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็เสียงก็จะมา smooth กว่านะครับผม ก็จะประมาณนี้ไปเลือกปรับกันได้นะฮะ อ่า ส่วนต่อไป ก็จะเป็นตัวปรับแต่งเสียงนะครับผม อันนี้ก็ต้องมาติ๊กเปิดใช้งานก่อนนะ เนี่ย สามอันแรกเนี้ย จะเป็นการปรับ เสียงเบสนะครับผม ของหูฟังเรา นะฮะ ส่วนสี่อันนี้ จะเป็นการปรับเสียงกลางของหูฟังนะครับผม ส่วนสามอันสุดท้ายเนี้ยจะเป็นการปรับโทนเสียงแหลมนะ ด้านล่างก็จะมี preset มาให้เลยว่าใครอยากได้แบบไหนเพื่อเอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ใครชอบแบบไหนก็ไปปรับได้เลยนะครับผม ก็เอาเป็นอันเดิมไปก่อนละกัน นะฮะ จะประมาณนี้ แอดแนะนำนะว่าถ้าใครอยากดูหนังหรืออยากฟังเพลงเนี่ย ก็เปิดคลอไปแล้วก็ลองมานั่งปรับดูนะ ชอบสไตล์ไหนก็ลองปรับดูเลยนะครับ อ่ะ ไอ้ขอปิดไว้ก่อนนะ ไปดูอันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สภาพแวดล้อมของเสียงนะฮะ สมมุติว่าถ้าใครเนี่ยอยากฟังเพลงในห้องน้ำก็ ติ๊กเปิดอันนี้ก่อนนะ ต้องเปิดก่อนทุกครั้งนะครับผม อ่ะ อยากฟังเพลงในห้องน้ำก็ติ๊กเรื่องในห้องน้ำ เสียงมันก็จะก้องๆเหมือนเราอยู่ในห้องน้ำเลย หรือว่าใครอยากไปแบบ อ่ะ อยู่ในแบบเหมือนตอกซอกซอย หน่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็สามารถปรับ ระยะความกว้าง ของห้องได้นะครับผม อ่า ลองไปปรับเล่นดู จริงๆแล้วกดตรงเนี้ยมันก็จะมีให้เล่นเยอะอยู่นะ ลองไปปรับดูกันนะครับผม เผื่อใครอยาก ลองเล่นหูฟังเราดู นะครับ อ่า ต่อไปเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลย หน้านี้ พอเราเสียบหูฟังปกติเนี่ย มันก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าที่แอดบอกเนี่ยต้องมาติ๊กเปิด เจ็ดจุดหนึ่ง ตรงนี้ก่อนนะฮะ ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ของหูฟังเนี่ยถึงจะใช้ได้นะครับผม แล้วก็เนี่ยสามารถปรับระยะหูฟังได้ ปรับ หูดอกลำโพงได้ว่าเออจะให้หูฟังมันไปดังตรงช่วงบริเวณไหนนะฮะ หรือถ้าไม่พอใจก็กด หมุนได้อ่ะ หรือยังไงก็ค่อยว่ากันไปนะฮะ ลองไปเล่นกันดู แล้วถ้าไม่พอใจตรงนี้อยากกลับไปเป็นแบบแรกก็กดรีเซ็ตนะฮะ เขาก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมให้เลย นะครับผม ต่อไปก็ จะเป็นนี่ความยืดหยุ่นของเสียงนะฮะ จะให้ทำให้เสียงยืดเสียงยานหรือเปลี่ยนคีย์เนี่ย ก็ติ๊กเปิด และปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า แอดจะเล่นให้ดูคร่าวๆนะ จะไม่ได้ ทำ แบบเต็มให้ดูนะครับผม ต้องลองมาซื้อเล่นกันดูนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น Surround Max หน้านี้แอดต้องขอย้ำก่อนเลยนะว่าการจะใช้งานหน้านี้ได้เนี่ย ต้องไปติ๊กเปิด เจ็ดจุดหนึ่ง ก่อนนะครับผม ถึงจะเปิดใช้งานตรงนี้ได้นะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น ในส่วนของไมค์นะ ก็มาคลิกขวาตรงนี้เลย ตัวเนี้ย ก็หน้าตาจะคล้ายๆกับหน้าเปิดโปรแกรมมาหน้าแรกนะ ตัวเนี้ยจะเป็นการปรับระดับความดังของไมค์เรานะครับผม อ่า ต่อไปก็เป็น ตัวปรับระดับ คลื่นเสียงของไมค์นะฮะ เหมือนกับลำโพงเลย ยิ่งสูงก็ยิ่งจะดีนะครับ แอดไปเร็วๆนะ อ่า นี่ของเล่นของตัวโปรแกรมนี้นะครับผม อ่า ทางพวกเราเนี่ยจะเรียกกันว่าหน้านี้ว่า Magic Voice นะฮะ จะมีเสียงให้เล่นเพียบเลย อ่า เดี๋ยวแอดเปิดให้ดูก่อนแล้วกัน อันบนเนี่ย จะต้องติ๊กเปิดก่อนนะ จะเป็นการปรับ Echo นะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้าง เอ็กโคกันไหมครับ ไก่จ๋า อ่า เป็นไง ถ้าอยาก reset ก็ปุ่มรูปบ้านเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม home อ่า ต่อไปก็เป็นเสียงที่หลายคนชื่นชอบเลยนะฮะ
เสียงมหัศจรรย์นะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นเสียงของไดโนเสาร์นะฮะ เสียงปีศาจนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างพวกเด็กๆ วันนี้ฉันต้องมากินตับพวกเจ้า
อันนี้ก็จะเป็นเสียงการ์ตูนฮะ เสียงก็จะออกแนวเด็กๆหน่อยนะครับผม อารมณ์แบบ พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้ของในเกมนะครับ เดี๋ยวให้ผมหน่อยครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบผู้ชายเท่ๆนะฮะ เผื่อใครแบบอยากไปแอลสาวไปจีบสาวอย่างเงี้ยในเกมเนี่ยก็ใช้อันนี้ได้นะฮะ แต่ระวังเขาจับได้นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเลย เป็นเสียงผู้หญิง สวัสดีค่ะพี่ หนูเพิ่งมาเล่นใหม่ค่ะ อยากได้ของจังเลยอ่ะ หนูไม่มีของเลย นะฮะ ก็
ลองไปเล่นกันดูนะครับผมพวกนี้ หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้ ลองซื้อไปเล่นกันดูได้
ครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะ กับรีวิวหูฟัง เอช พี แปดสามหนึ่ง Electra ของเรา เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมเอ่ย หูฟังตัวนี้เนี่ย ทางเราเนี่ยเริ่มกระจายสินค้าไปจำหน่ายแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์ ไอ ที ทุกสาขาเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที City เจ ไอ บี Banana หรือศูนย์ ไอ ที ใกล้บ้านของท่านทั่วประเทศเลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ราคาเท่านี้มีน้อยนะ ก็ไปลองหาซื้อมาใช้กันนะครับผม ตัวนี้แอดแนะนำเลย ยังไงก็ขอฝาก Signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆมา เดี๋ยวพวกแอดเนี่ยจะรีบมาทำคลิปรีวิวให้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ